สวัสดีครับ มาดูการตั้งค่านาฬิกา imoo ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ คราวนี้จะเป็นรีวิวการตั้งค่าภายใต้มือถือที่เป็นภาษาไทยนะครับสำหรับหลายๆท่านที่เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้ว ก็น่าจะสามารถควบคุม นาฬิกา imoo ผ่านทางมือถือของคนที่เป็นแอดมินหรือผู้ปกครองคนแรก แล้วก็สามารถที่จะควบคุมผู้ปกครองคนที่ 2 ทั้งแม่และพ่อรวมถึงให้ทั้งสองคนเป็นแอดมินได้นะครับ เบื้องต้น ในการใช้งานก็น่าจะทราบกันอยู่แล้ว เราสามารถที่จะเข้ามาแล้วควบคุมผ่านทางนี้ได้นะครับ ให้ปัด ไปทางนี้ ก็จะเห็นแอปพลิเคชัน เห็นโปรแกรมต่างๆ สามารถลงเพิ่มได้ ในการแชทก็จะมีข้อมูลอื่นๆนะครับสำหรับแชทก็จะมีแชทกับพ่อ แชทแบบครอบครัว แชทกับแม่นะครับ แล้วก็อื่นๆ Friend Story เพิ่มเพื่อน แล้วก็การนับก้าวนะครับ ที่เขาชอบก็คือเห็นการนับก้าวทุกๆวันมีเป้าหมายด้วยนะครับ 8,000 แต่ยังไม่ถึงจริงๆ เป้าหมายควรจะเซตน้อยๆก่อนนะครับ แล้วก็ ในส่วนเลเวลตรงนี้น่าจะเป็นเลเวลของประสบการณ์ ตรงนี้ลองเล่นดูนะครับ อัลบั้มแล้วก็ถ่ายรูปมีทั้งกล้องหน้ากล้องหลังตามที่เคยแนะนำไป สติกเกอร์วิดีโอ ตัวอ่านอัจฉริยะเนี่ยที่เด็กๆชอบนะครับ ก็คือ อยากจะรู้ว่าสิ่งที่เห็นมันคืออุปกรณ์อะไรก็ถ่ายรูปแล้วค้นหามีแอป มีเปลี่ยนธีมนะครับ มีอื่นๆข้อความพื้นที่มีการตั้งค่านาฬิกา เนี่ยครับมีเกมด้วย การตั้งค่านาฬิกาก็ สามารถตั้งค่าผ่านทางนี้ได้ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณต้องการปรับระดับเสียง คุณจะต้องปรับผ่านตัวนาฬิกานะครับ จะไม่มีผ่านมือถือผมลองหาดูแล้วหาไม่เจอ เราก็แก้ไขการตั้งค่าอื่นๆ พวกนี้นะครับ เป็นค่าเริ่มต้นลองดู แล้วก็เชื่อมต่อ Wireless LAN คุณสามารถเชื่อมต่อ Wireless LAN ผ่านทางมือถือได้ คือสั่งให้นาฬิกาเนี่ยเชื่อมต่อ Wireless LAN ตัวไหน แล้วก็ใส่รหัสด้วยผ่านทางมือถือเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีนึง ตอนนี้เชื่อมต่อตัวนี้อยู่นะครับ เราสามารถตั้งค่าให้เชื่อมต่อ Wi-Fi หลายๆตัวได้ ก็ เขาจะพยายามเชื่อมต่อเขาเอง ก็น่าจะประหยัด Data นะครับ กรณีอยู่บ้านก็เชื่อมต่อ Wi-Fi ไป มีประมาณนี้ครับ แล้วคราวนี้ลองมาดูว่าเราจะสามารถตั้งค่าอะไรผ่านทางมือถือได้บ้างนะครับ ผมเชื่อมต่อแล้วจากคลิปที่แล้ว สำหรับการควบคุมผ่านทางมือถือก็จะเป็นแอป imoo นะครับ แอป imoo ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ เวลาที่เราเข้ามาส่วนเมนูด้านล่างเมนูแรกซ้ายสุดก็จะเป็นเรื่องแชทครับ แชทตัวนี้เป็นวิดีโอคอลผ่านแอปจะไม่เสียตังค์นะครับ คุณสามารถกดคอลได้เลย ผมเป็น member คนที่ 2 แต่ไม่ได้เป็นแอดมินนะครับ แต่ได้สิทธิ์ค่อนข้างเยอะ สามารถที่จะใช้งาน สามารถที่จะคุยได้ ก็จำเป็นไหมที่ต้องให้สิทธิ์แอดมินหลายๆคนก็อาจจะไม่จำเป็น คุณให้สิทธิ์คนแรกคนเดียวก็ได้จะแม่หรือพ่ออย่างเดียวก็ได้หรือทั้งคู่ก็ได้แล้วแต่นะครับ อันนี้ตั้งค่าได้ เราสามารถแชทกับลูกได้ แชทแบบครอบครัว 3 คนหรือกี่คนก็แล้วแต่นะครับ แบบนี้ได้สะดวกดี แล้วก็สามารถที่จะวิดีโอคอลได้สบายๆทำให้เรารู้สึกใกล้ชิดกันมากขึ้น ส่งข้อความไปแต่ก็ต้องอยู่ที่แขนเขานะ แต่ก็จะมีข้อจำกัดนิดนึง บางทีพอเข้าโรงเรียนไปครูอาจจะเก็บนะครับ อันนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่อาจจะติดต่อไม่ได้ อันนี้ก็แล้วแต่กรณีไปนะครับ ในหน้าต่างแชทนะครับ ก็จะมีปุ่มบวกอยู่ด้านบนขวา ลองกดดูก็จะเป็นการเพิ่มผู้ติดต่อทั่วไป เพิ่มสมาชิกเชื่อมต่อ กรณีเพิ่มสมาชิกเชื่อมต่อจะเป็นการสแกน QR code ของนาฬิกา เพิ่มญาติคนอื่นอะไรประมาณนั้นนะครับ เพิ่มเพื่อนบนนาฬิกานี่ก็ปกติเพิ่มนาฬิกาตัวนี้ก็เชื่อมโยงกันนะครับ ลองดูได้ ส่วนระบุตำแหน่งก็ค่อนข้างชัดนะครับ นาฬิกามี GPS แท้ มี AGPS สามารถรับสัญญาณได้แม่นเป๊ะกรณีที่อยู่ข้างนอกนะครับ แต่ถ้าเกิดเข้าในตึกเนี่ยก็อาจจะเป็นสัญญาณที่อยู่บริเวณรอบๆนอกตึกอะไรประมาณนี้หรือถ้ามีการเชื่อมต่อ Wi-Fi มีรับ AGPS อยู่แล้วก็ได้ครับ สัญญาณก็อาจจะไม่ได้เป๊ะเท่าไหร่นะครับ แต่ก็อยู่ในบริเวณในตึกนั่นแหละนะครับ ส่วนเมนูด้านบนตรงนี้ก็กดได้เช่นเดียวกัน สามารถเพิ่มปุ่มการซูม ซ่อนอยู่มีการแสดงอะไรพวกนี้ครับ ปุ่มบวกปุ่มลบได้นะครับ แล้วก็แผนที่ทั่วไป แผนที่ดาวเทียมอันนี้ก็ปรับได้นะครับ ส่วนตรงกลางปุ่มตรงนี้จะเป็นการโทรโดยโทรผ่าน Voice นะครับ เป็นการโทรผ่านเสียง หรือถ้าเปิด VoLTE ก็จะคิดเงินตามเรทนะครับ ตัวนี้เสียเงินนะ ถ้าโทรในแชทเนี่ยจะไม่เสียนะครับ ส่วนถัดไปข่าวสารครับ ตัวนี้เป็นการแจ้งเตือนต่างๆ กรณีที่พ่อมีการแก้ไขแม่มีการแก้ไข แล้วก็มีการแจ้งเตือนชาร์จแบตแล้วก็ชาร์จแบตเต็ม ซึ่งการเตือนเหล่านี้จะเกิดขึ้นที่นาฬิกานะครับ แล้วก็มีการบันทึกเป็นการ notify มาที่มือถือของแต่ละคนด้วยนะครับทำให้เราเห็นความคืบหน้า เห็นอีเวนต์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับตัวนาฬิกานะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบตเหลือน้อย หรือมีการเข้าเชื่อมต่อ Wi-Fi อื่นก็แล้วแต่นะครับ ประมาณนี้ ส่วนตรงนี้จะมีตั้งค่าได้ว่าจะให้เตือนอะไรหรือไม่ให้เตือนอะไรนะครับ ก็สามารถเปิดปิดได้ ถัดไปส่วนเพิ่มเติมครับ ส่วนเพิ่มเติมนี้ก็จะเป็นข้อมูลนาฬิกาสำหรับในส่วนข้อมูลนาฬิกาสามารถกดเข้าไปเพื่อตั้งค่าเพิ่มเติมได้ อัปเดตข้อมูลของลูกได้นะครับ ถามว่าจำเป็นต้องอัปเดตไหมอันนี้แล้วแต่คุณนะ ถ้าเกิดบางทีอาจจะเป็นข้อมูลสำคัญก็ไม่ต้องอัปเดตก็ได้ไม่มีความจำเป็นเลยครับ แล้วก็อัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับ กรณีที่เฟิร์มแวร์ไม่อัปเดตต้องอัปเดตด้วย แล้วก็สมาชิกเชื่อมต่อ มีใครบ้าง มีแม่ มีพ่อ มีคนอื่นด้วยก็ได้ สแกน QR code เพิ่มเติมเองนะครับ เราสามารถปรับข้อมูลเชื่อมโยงอะไรพวกนี้ของแต่ละคนได้ อนุญาตสิทธิ์ได้ ซึ่งคนที่จะมีสิทธิ์สูงสุดในการอนุญาตก็คือแอดมินนั่นเองนะครับ แล้วก็ ถัดไป รายชื่อผู้ติดต่อของลูกก็จะมีแค่นี้เพิ่มเติมได้ครับ ถามว่าจำเป็นต้องเพิ่มไหมอันนี้แล้วแต่คุณเลย ซึ่งในหน้ารายชื่อผู้ติดต่อหรือ Contact จะมีเบอร์โทรด้วย เป็นการบอกว่า เบอร์โทรไหนบ้างที่จะโทรมาหานาฬิกาเครื่องนี้ได้ เบื้องต้นเขาจะมีการเซตเอาไว้ว่าคนที่อยู่ใน Contact เท่านั้นถึงจะโทรมายังนาฬิกาได้ติดต่อมาได้นะครับ เพื่อความปลอดภัยอย่า add หลายคนอย่า add คนอื่นนะ ประมาณนี้ ถัดไปศูนย์แอปก็คือโปรแกรมต่างๆ ที่คุณสามารถดาวน์โหลดมาได้นะครับ จริงๆมีเยอะมาก ก็ลองดูครับว่าตัวไหนที่เป็นประโยชน์นะครับ ตัวนี้อาจจะ ช้านิดนึงเนื่องจากเขาต้องโหลดผ่านเน็ตนะครับ ค่อนข้างเยอะเลย มีการอัปเดต มีการติดตั้ง ติดตั้งเพื่อใช้งานเนี่ยครับ คุณสามารถติดตั้งได้เลย แต่มีไม่เยอะนะ มีเรียนคำศัพท์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็การจัดการแอปเป็นการเปิดให้ใช้ได้หรือไม่ให้ใช้ สำหรับฟังก์ชันที่มีอยู่ในนาฬิกานะครับ คุณสามารถเปิดปิดได้ บางทีแป้นแชท บางทีกลุ่มเพื่อนออกกำลังกายพวกนี้ปิดได้นะครับ แล้วก็ลานกิจกรรมตัวนี้เป็นเหมือนโฆษณาเหมือนมีกิจกรรมอื่นๆของทางทีมงานนาฬิกานะครับ แล้วก็รูปภาพของนาฬิกาคุณสามารถเพิ่มรูปภาพได้ หลังจากที่เพิ่มรูปภาพแล้ว คุณจะต้องไปกดค้างที่ตัวหน้าจอนาฬิกาเพื่อเลือกรูปนั้นด้วยนะครับ จะมี option รูปโผล่ขึ้นมาให้เลือกนะ คุณต้องกดค้างเพื่อที่จะเลือกเหมือน Apple Watch นะครับ ถัดไป รับ SMS แทนก็คือเราสามารถให้ผู้ปกครองรับ SMS แทนก็คือ forward มายังตัวมือถือของแม่หรือพ่อมากกว่าดีกว่านะครับ ไม่จำเป็นจะต้องให้เด็กรับ SMS ผ่านมาที่เบอร์มือถือเครื่องนั้นไม่ดีเลยนะครับ เผื่อเป็นโฆษณาเผื่อเป็นมิจฉาชีพอันนี้ก็ forward มาที่มือถือของพ่อแม่ดีกว่านะครับ ถัดไปเป็นค่าโทรของนาฬิกา เราสามารถที่จะบันทึกได้นะครับ แต่ก็ไม่ได้จำเป็นนะ ตรงนี้ไม่ได้มีการบันทึกและมีการโทร ปกติจะโทรผ่านแชทก็เลยน่าจะยังไม่มีข้อมูลนะครับ โหมดห้ามใช้ขณะเรียนเราสามารถตั้งได้ว่าเรียนช่วงเวลาไหน ติดต่อผู้ปกครองในช่วงเวลาห้ามใช้งานนะครับ ประมาณนี้ Disable period ก็ตั้งเวลาได้นะครับ ตรงนี้ตั้งเวลาไว้ช่วงพักไม่ให้ยินเสียงประมาณนี้ครับ ก็สามารถ ตั้งค่าตามต้องการได้ ปฏิเสธ สายเรียกเข้าที่ถูกสกัดนะครับ กรณีที่เรายังไม่ได้เพิ่ม contact ก็จะมี log ขึ้นว่ามีการสกัดห้ามโทร 1 เบอร์ จริงๆผมพยายามที่จะโทรเข้าไปนั่นแหละ แต่ว่าผมยังไม่ได้เพิ่ม contact นะ ตอนที่ยังไม่เชื่อมจะโทรไม่ได้ แต่ตอนเชื่อมแล้วก็โทรได้นะครับสำหรับการบล็อกก็ประมาณนี้ โหมดป้องกันความปลอดภัย ก็กรณีที่อยู่นอกสถานที่ ให้แจ้งเตือนนะครับ ประมาณนี้เป็นการจำกัดว่าอยู่ที่บ้านต้องเป็นช่วงนี้ แต่ถ้าไม่อยู่ที่บ้านก็แจ้งเตือนด้วย ประมาณนี้ให้พ่อแม่ สังเกตการนะครับทำนองนี้นะ แล้วก็ตั้งค่าการเปิดปิดเครื่อง เราสามารถให้เครื่อง save แบตเตอรี่ได้ แต่ปกติแล้วตอนกลางคืนเขาก็ชาร์จอยู่ก็ไม่น่าจะมีผลอะไร แต่ก็เพื่อให้ save กรณีที่อยู่นอกบ้าน กรณีที่เราไปเที่ยวเข้าค่ายลืมชาร์จแบตก็ให้ save ประมาณนี้ครับ ตั้งไว้ดีกว่านะครับ ถัดไปครับใช้ในต่างประเทศ ตัวนี้ก็เป็น option อีก option หนึ่งในการโรมมิ่งนะครับ แต่ยังไม่ได้ตั้งค่านะครับ ขอข้ามไปก่อน แล้วก็ตั้งค่านาฬิกาครับ ตัวนี้เป็นการปรับเปลี่ยนค่าของนาฬิกาเครื่องนี้ เราสามารถปรับตั้งค่านาฬิกาผ่านทางแอปบนมือถือได้เหมือนเขา sync กันตลอดเวลานะครับ เวลาบนนาฬิกาเป็นภาษาไทยรูปแบบเป็น 12 ชั่วโมงนะครับ เสียงปรับที่นี่ได้ สามารถสั่นอย่างเดียวหรือเสียงเสียงและสั่นก็ได้นะครับ แล้วก็ 4G นาฬิกาเปิด VoLTE นาฬิกาจะเปิดด้วยไหม อันนี้ถามว่าจำเป็นไหมก็ไม่ได้จำเป็นเท่าไหร่ เชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ แล้วก็ ส่วนตัวโหมดนโยบายการป้องกันส่วนตัว ตัวนี้ก็น่าจะมี option หลาย ๆ อย่างนะครับ ที่เขาเขียนเอาไว้ก็ไม่ต้องเปิดใช้งานไม่ต้องสนใจก็ได้ครับ เขาจะมีแนะนำนะครับ กรณีเชื่อมต่อ Wi-Fi เนี่ย ถ้าเกิดว่าจอดับให้ตัด Wi-Fi แต่เขาก็จะมีความไม่เสถียรบางทีก็จะไม่เชื่อมนะ ถ้าเกิดว่าจอดับเชื่อมต่อ Wi-Fi แบบเนี้ยเขาก็จะเชื่อมต่อ Wi-Fi ต่อไปในโหมด Standby ด้วย ก็จะเปลืองแบตนิดๆหน่อยๆ ไม่ได้เยอะครับ เขาบอกว่าจะประหยัดมากขึ้นถ้าเกิดปิดนะครับ ก็ประมาณนี้ ถัดไปการแจ้งเตือนเมื่อหายครับ เมื่อหายให้ทำอะไรบ้างตรงนี้ เปิดการแจ้งเตือนเมื่อหาย กรณีที่นาฬิกาเราหายเราสามารถเปิดการแจ้งเตือนเมื่อหายได้ แต่ยังไม่ต้องเปิดนะครับ ถ้าเกิดเปิดเนี่ยเขาจะล็อกนาฬิกาไม่ให้สามารถใช้งานได้ ซึ่งก็มีนาฬิกาก็มีประโยชน์เพราะว่าถูกล็อกแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะรายงานตำแหน่ง สามารถทำอย่างอื่นได้เนื่องจากนาฬิกาเราเชื่อมต่อ Wi-Fi เชื่อมต่อตัว 4G อยู่แล้วนะครับ ออกเน็ตได้ตลอดเวลาอยู่แล้ว สามารถเปิดโหมดได้เลย แล้วก็ถัดไป ผู้ช่วยเปลี่ยนนาฬิกา ย้ายข้อมูลกรณีที่มีนาฬิกาหลายเครื่อง หรือต้องการ transfer data ไปให้อีกเครื่องใหม่ ประมาณนี้เครื่องนี้เอาไปให้คนอื่น ก็สามารถใช้ฟังก์ชันนี้ได้นะครับ ถัดไปเป็นเปลี่ยนเบอร์โทร ถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนเบอร์โทรของผู้ปกครองนะครับ เปลี่ยนไปเป็นเบอร์ใหม่อะไรพวกนี้ก็สามารถมาใช้เมนูนี้ได้ แล้วก็ ถัดไปติดต่อเราครับ ก็น่าจะเป็นข้อมูลของทางสายด่วนนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลเฉยๆ การตั้งค่าแอป แจ้งข่าวสาร เปลี่ยนรหัสผ่าน แก้ไขเบอร์โทร ยกเลิกบัญชี ลบแชทอะไรพวกนี้เป็น แอปตัวนี้นะครับที่เราใช้งานอยู่ ยกเลิกการเชื่อมต่ออันนี้ไม่ต้องครับ ผมมีข้ามไปนิดนึงเรื่องของ Wi-Fi นาฬิกาครับ เราสามารถเพิ่มให้นาฬิกาเชื่อมต่อ Wi-Fi ตัวอื่นได้ ผมจะเพิ่ม Wi-Fi ที่อยู่บ้านนะครับ เขาจะเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่เป็นคลื่น 2.4 เท่านั้น เชื่อม Wi-Fi 5G ไม่ได้ ฉะนั้นเราต้องเลือก 2.4 ให้เขานะครับ ก็ใส่รหัสผ่าน ยืนยัน โอเค เนี่ยครับ นาฬิกาจะเชื่อมต่อ Wi-Fi ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ เชื่อมต่อสำเร็จเขาจะเชื่อมของเขาเองนะครับ ตรวจสอบสำเร็จนี่คือเขาสามารถเชื่อม Wi-Fi อยู่ โอเค ประมาณนี้ ถ้าเราเช็ค Wi-Fi ที่นาฬิกาเขาอาจจะสลับไปสลับมาระหว่าง iPad 7 กับ MacMan 24 นะครับ แก้ไขก็คือลบออกนั่นเอง ก็เชื่อมต่อเอาไว้ทุกตัวก็ดีเผื่อว่าเราจะสามารถช่วย save Data ของแพ็กเกจ 4G ได้ ถ้าเกิดใครเป็นแพ็กเกจที่จำกัดข้อมูลนะครับ ก็ประมาณนี้นี่คือการใช้งานแอปพลิเคชัน เป็นภาษาไทยด้วยนะครับ จะมีการแจ้งเตือนมาว่าการเชื่อมต่อ Wi-Fi MacMan 24 สำเร็จนะครับ ก็โอเคการใช้งานเบื้องต้นค่อนข้างที่จะใช้งานไม่ยากนะครับ สะดวกดีฟังก์ชันครบ อื่นๆก็น่าจะไม่มีประเด็นอะไร ท่านใดที่ต้องการเชื่อมต่อหรือรีเซ็ตอะไรก็แล้วแต่ ก็ย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ก็ได้ ผมมีแนะนำวิธีรีเซ็ตวิธีเชื่อมต่อนาฬิกาเข้ากับมือถือเอาไว้ให้ตั้งแต่ก่อนหน้านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดใครมีคำถามคอมเมนต์เอาไว้เช่นเดิมเดี๋ยวผมจะรีบมาตอบให้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ